ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ เรามาดูกันเนาะนี่ว่าเขาปลูกอะไรกันขายเนาะ มาดูกันนี่ นี่เรามาดูกัน เดินตามพ่อค้ามาต้อยๆ เนาะ โอ้
เก็บสายพันธุ์ไว้ เดี๋ยวค่อยสิออกมาเลี้ยงอ่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดบุญสิชวน ผมนัดพระไว้ว่าสิไปปลูกอยู่วัดกลาง ไว้วัดโพน
โอ้ แจ๋วเลย
ไปเฮ็ดให้เพิ่นซื่อ
ได้ ได้ ได้
เพราะว่าว่าสิปลูกไว้ให้เพื่อสงกรานต์ คนบ้านเฮามาเพื่อเขาได้ถ่ายรูป
โอ้ แจ๋วเลย สายบุญคือกัน จะไปเบิ่งอยู่ท้ายรถข่อย
ว่า
เออ จะไปเบิ่ง ข่อยซื้ออันนี้ ซื้อพวกมาม่าปลากระป๋อง ไก่ไปมอบให้กับชายพิการอยู่บ้าน
โอ้
ตรงหนังสือ
บอก
พิการอยู่คนเดียวก็เลยซื้อของมอบ ซื้อต้นไม้มันที่ไปเลย
เนาะ มีทุกผักเนาะ นี่พริกเนาะ นี่ต้นละ 10 บาท หอมแบ่งเนาะ นี่ โอ้โห มะเขือก็ 10 บาทเนาะ นี่ โอ้โห 10 บาท มะเขือ อู้ ต้นใหญ่สวยงาม 20 บาท ผักแพวเนาะ นี่ มีทุกผักเด้อ นี่เนาะ นี่ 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 เบิ่ง อื้อหือ นี่เนาะ โอ้โห อันนี้ต้นยูคาเนาะ เพาะพันธุ์กล้าไม้ทุกอย่างเนาะ นี่มวลไม้มหาศาลเด้อพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ต้นยูคา เรามาดูต้นไม้เนาะ โอ้โห เพาะพันธุ์ขายทุกอย่างนะคะ FC นี่เนาะ อู้ อันนี้จะเป็นต้นมะนาวเนาะ นี่ นี่ มะนาวไร้เม็ดเนาะ
ปลูกแบบใหม่ คนเบิ่งแล้วมันบ่จำเป็นต้องขุดหลุมนะ แต่เฮาก็ตีคอกเอา
เอาดินโอบให้มัน
แม่นครับ เดี๋ยวฮากมันแทงลงอีก
เฮาสิไปรวมกันนั่น เฮาสิเอามะกรูดก่อน
FC เดินดูเนาะ จนเมื่อยเนาะ นี่ เดินดูกล้าไม้จนเมื่อยเนาะ โอ้ ผักที่เขาขายนี่ถูกเนาะ นี่ อุ้ย อันนี้เตยหอมหรือเปล่า นี่เนาะ เตยหอม ชีลาวเนาะ นี่ผักชีลาว ไม่ใช่เนาะ โอ้ ต้นดอกไม้เนาะ ไม่ใช่ มันคล้ายๆ กับผักชีลาวเนาะ FC นี่ อันนี้ต้นอะไร คล้ายๆ กับต้นอะไร คล้ายๆ ต้นมะพร้าว แต่ไม่ใช่มะพร้าวเนาะ FC อู้ มาอด ได้หลายอย่างเนาะ มวลไม้มหาศาลเนาะ นี่ เนาะ กล้าไม้เพาะพันธุ์ไม้เนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ